งานนี้ไฟไม่พอนะครับก็ได้รับ การสนับสนุนจาก ทาสายแบงค์ทรัพย์สายทองครับเสียแบงค์เจยิ้ม ส่งเครื่องปั่นไฟมา1ตัว
ช่างแฝดเสียมัน
นะครับในงาน รวมพลคนมิทติ้ง
เร็วๆรีบทำเวลาเพราะฝน
โรงเรียนบ้านแสนสุขตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ และนอกจากเครื่องปั่นไฟแล้ว ก็ยังมี
มีใคร
สมทบทุนนะครับ
แล้วเครียดแล้ว
ในการ
มัน
สร้างโดม
ครับผม
สร้างโดมให้น้อง
แล้วออก
โนโนลบ
ข่าว
สร้างโดมให้น้องอีก 5,000 บาทด้วยกันนะครับเสียแบงค์
นะครับยอดอยู่ในมือผมนะครับ ยอดบริจาคทั้งหมดนะครับ
อ้าวถอยถอยมามามา
360,759 บาท ตบมือให้
เลยเลยเลย
ยอดขายบัตรนะครับบัตรที่ของทั้งหมดเนี่ย
อีกอีกอีก
82,200 บาท
อีกอีกอีก
รวมทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
452,905
ไปโอ้ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้ว
ค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าค่าโน้นค่านี่ ค่าโคโยตี้ค่านี่นะครับทั้งหมด
ไปไปไป
105,159 บาท ยอดคงเหลือ 347,800 บาท อันนี้ใช้เวลาคิดแค่1 อาทิตย์นะครับ ถ้า
เร็วๆ
แม่น
โอเคไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็รู้ๆกันอยู่เนาะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านผมเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมงานบุญกันวันนี้นะครับก็เพื่อการไม่เสียเวลาเนาะเพื่อ
ไปยืนอะไรบนนั้นนั่น
จะมีการ
ฮะ
เปิดพิธีให้นักเรียนได้
โอ้ย ไม่กลัวฟ้ากลัวฝนป่ะ <laughs>
ครับ
นี่ก็เก็บข้าวเก็บของแล้ว
ให้น้องๆนักเรียนได้ทำการแสดง
เก็บอะไรแต่งแล้ว ก็เป็นฝั่งของพี่โกะนะครับ มือขวาเสียแบงค์มาเอง เสียแบงค์นี่ก็ติดภารกิจนะครับทำถนนให้กับ กองทัพ ลำเลียงปืนใหญ่ เข้าประชิดชายแดน ร่วมกับทีมงานมูลนิธิกันจอมพลัง พี่โก้ตรงไหนดี ไปอีกไหม ไปอีกก็ได้ไปถึงหน้ารถผมอ่ะ ไปอีกอีกอีก โอเค พอแล้วพอแล้ว เสี่ยแบงค์ครับติดภารกิจ ทำถนนนะเอาเครื่องจักรหนักไม่ว่าจะเป็นรถแบ็คโฮ รถเกรดเดอร์รถแทรกเตอร์นะครับ รวมไปถึงกองทัพรถหกล้อ ในชุด รวมกับทีมงานกันจอมพลังช่วยสู้ ไป ทำถนนลำเลียงปืนใหญ่นะครับทำทางให้กับพี่ๆทหารตำรวจตระเวนชายแดน ได้ ขึ้นไปยัง ฐานตะเข็บแนวชายแดน สะดวก ตัวอยู่ไกลแต่ว่าใจอยู่ที่นี่ครับ สมทบทุนสร้างโดมด้วย 5,000 บาท แล้วก็สนับสนุน เครื่องส่องสว่างอีก1ตัว ฝนตกแล้วครับ ฝนตก